สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รวยไม่เลิก จัดอันดับคนดวงดี ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นะคะ เป็นการจัดอันดับคนดวงดีดวงเฮงในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ เอาละค่ะ ไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยที่อันดับที่ สิบสอง ค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ ควรวางแผนการเงินเอาไว้ให้ดีค่ะ เพราะจะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายอย่างหนักหน่วง มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายแบบเกินความคาดหมาย แล้วก็ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเอาไว้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่อันดับที่ สิบเอ็ด เลยค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีสิงห์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ ชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์จะหมดเงินไปกับเรื่องสุขภาพของตัวเราเองนะคะ รวมไปถึงคนในครอบครัวด้วย ทางที่ดีให้สำรองเงินเอาไว้ก้อนหนึ่งแล้วจะอุ่นใจที่สุดค่ะ ถัดมาคืออันดับที่ สิบ นะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีธนูค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสาม มกราคมค่ะ มีโอกาสได้ลาภจากความอุตสาหะหมั่นเพียร ต้องเหนื่อยต้องลงมือทำก่อน ถึงจะได้มาซึ่งลาภผลและรายได้นะคะ ถัดมาอันดับที่ เก้า คือท่านที่เกิดในราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมค่ะ มีเกณฑ์จ่ายหนักจ่ายบ่อยจะหลีกเลี่ยงก็ไม่ได้ด้วยนะคะ เพราะแต่ละเรื่องก็เป็นเรื่องที่จำเป็นทั้งนั้น ส่วนใหญ่จะหมดเงินไปกับการซ่อมแซมทรัพย์สินที่เสียหาย หรือว่าค่าใช้จ่ายภายในบ้านค่ะ ถัดมาอันดับที่ แปด คือท่านที่เกิดในราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ มีเกณฑ์มีรายได้เข้ากระเป๋าอยู่เรื่อยๆ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ หรือถ้ามีปัญหาอยู่ในตอนนี้ก็จะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือค่ะ ถัดมาอันดับที่ เจ็ด คือท่านที่เกิดในราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมค่ะ การเงินราบรื่นมากกว่าช่วงที่ผ่านมา แม้ว่ารายได้จะไม่หวือหวา ไม่มีลาภก้อนใหญ่เข้ามา แต่ก็จะมีเงินเติมเข้ามาในกระเป๋าเรื่อยๆเลยนะคะ มาถึงอันดับที่หกแล้วค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ ต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายให้ดีๆนะคะ เพราะว่าดวงมีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายอย่างหนักในเดือนกรกฎาคมนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพ การปรับปรุงซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัย หรือในเรื่องของยานพาหนะด้วยค่ะ ถัดมาอันดับที่ห้าคือท่านที่เกิดในราศีตุล หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ ชาวราศีตุลไม่ค่อยเดือดเนื้อร้อนใจในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ เพราะว่าในเดือนกรกฎาคมจะมีรายได้เข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่อง แต่ก็อย่าประมาทค่ะ เพราะชาวตุลก็มีภาระค่าใช้จ่ายมากเช่นเดียวกันนะคะ มาต่อกันที่อันดับที่สี่ค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมค่ะ ชาวราศีเมษจะสามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้มากนะคะ แต่ก็จะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายมากเช่นเดียวกันค่ะ มาถึงอันดับที่สามแล้วค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีพฤษภ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะคะ มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายอย่างดุเดือดในช่วงนี้ แถมบางทีก็เป็นรายจ่ายที่เกิดขึ้นแบบกระทันหัน ฉับพลัน ไม่ทันได้ตั้งตัว ทางที่ดีให้สำรองเงินเอาไว้สักก้อนแล้วจะปลอดภัยที่สุดค่ะ มาถึงอันดับที่สองแล้วนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมค่ะ บอกเลยว่าดวงการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆนะคะ มีรายได้เข้ามาเยอะ หากทำการค้าช่วงนี้ ถือว่าเป็นช่วงแห่งการรับทรัพย์ ส่วนใครทำงานประจำ จะมีโอกาสได้รายได้ทางอื่นนอกจากรายได้จากงานหลักด้วยล่ะค่ะ และเราก็มาส่งท้ายกันที่อันดับที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ เรื่องงานและเรื่องเงินถือว่าดีแบบควบคู่กันไปนะคะ สิ่งดีๆและโชคลาภกำลังจะเข้ามา หากใครจะลงทุนเสี่ยงดวงหรือว่าทำกิจกรรมอะไรที่ก่อให้เกิดรายได้ ก็จะได้รายได้อย่างที่ใจหวังเลยล่ะค่ะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของจัดอันดับคนดวงดีประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ